สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไทยชนก อิสรางกูรณัฐยา ตัวแทนผู้อ่านข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 24 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ วันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 เวลา 13:30 น.อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายกองเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริตของผู้บริหาร ประจำปีงบประมาณ 2565 ในการประชุมครั้งที่ 1/2564 ผ่านระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซูม โดยมีกำหนดให้มีการซักซ้อมขั้นตอนการประกาศดังกล่าว ในเวลา 13:30 น.ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้เข้าร่วมกิจกรรมและซักซ้อมขั้นตอนต่างๆ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ประจำเดือนธันวาคม 2564 ครั้งที่ 3/2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เพื่อถ่ายทอดแผนปฏิบัติงานตัวชี้วัดร่วม และแผนเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2565 วันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 เวลา 13:45 น.นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงาน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้ เกี่ยวกับการแก้ปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ กิจกรรมโครงการโรงงานสีขาว โดยมีสถานประกอบกิจการให้ความสนใจ ได้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน 6 แห่งดังนี้ 1. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอองครักษ์ 2. บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน สาขานครนายก 3. บริษัททริปเปิลทีบรอดแบนด์ จำกัดมหาชน สาขานครนายก 4. บริษัทเคทีสยามเฟอร์นิเจอร์ จำกัด 5. บริษัท CM Coffee จำกัด และ 6. บริษัทมณีมาร์ท จำกัด วันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 เวลา 9:30 น.นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสอนชัยตรวจงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายสันติประจุทรัพย์ นักวิชาการแรงงานและนายวรชนชานอก นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครนายก กอรมน นย ตม.จังหวัดนครนายก บูรณาการร่วมตรวจสถานประกอบกิจการ เพื่อป้องกันการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย จำนวน 2 แห่งดังนี้ 1. บริษัทเพชรภัทรการช่าง ตั้งอยู่ที่ 1/1 หมู่ที่ 1 ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ปัจจุบันมีลูกจ้างรวม 11 คน สัญชาติกัมพูชาทั้งหมด ชาย 5 คน หญิง 6 คน 2. ร้านเลิศรสโภชนา ตั้งอยู่ที่ 4-158/4 ถนนชลประสิทธิ์ ตำบลนครนายก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ปัจจุบันมีลูกจ้างรวม 6 คน ไทย 2 คน เป็นหญิงทั้งหมด กัมพูชา 3 คน เป็นหญิง เมียนมา 1 คน เป็นชาย เวลา 11:30 น.นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสอนชัยตรวจงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายสันติประจุทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน และนายวรชนชานนอก นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจกำกับหน่วยฝึกอบรม ของบริษัท ซีเอ็กซ์เซลาเลนจำกัด จัดอบรมหลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ในการทำงานระดับหัวหน้างาน สถานที่จัดอบรม โชติกาธารารีสอร์ท ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก มีผู้เข้ารับการฝึกอบรม 57 คน ระยะเวลา 2 วัน ระหว่าง 23 ถึง 24 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสอนชัยตรวจงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายสันติประจุทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน และนายวรชนชานนอก นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการ ห้างหุ้นส่วนจำกัด BN Wood Chip เลขที่ 289 หมู่ 11 ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มีลูกจ้างทั้งหมด 11 คน แบ่งเป็นชาย 8 คน หญิง 3 คน ประกอบกิจการเลื่อยไม้ขายส่ง กรณีลูกจ้างฝ่ายผลิตประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ขณะเลื่อยไม้เป็นชิ้นงาน โดนใบเลื่อยตัดบาดนิ้วโป้งขวา ได้รับบาดเจ็บ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบ้านนา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พนักงานตรวจความปลอดภัยดำเนินการสอบสวนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว และให้สถานประกอบกิจการปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก เพื่อลดการประสบอุบัติเหตุของลูกจ้างภายในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายบรรจงแก้วลอดล่า รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสันติ ประจุทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จังหวัดนครนายก ครั้งที่ 1/2565 โดยมีนายอุดมเขต ราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ